เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ Skythunderz กันอีกแล้วนะครับเนาะมีคลิปต่อจากคลิปอ่าสอนการส่งการ dribble เมื่อเช้าเลยนะเพราะว่าอ่าตอนหนึ่งทุ่มนะครับประมาณทุ่มครึ่งนะครับมีการอ่าอัปเดตอ่า patch note นะครับก็คืออ่า balance buff nerf ต่างๆบาบาบานะครับ bug fix อะไรเงี้ยแก้ bug อะไรก็ว่ากันไปนะครับผมอ่ะแต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับเนาะก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe ให้ช่องของ Skythunderz กันด้วยนะครับผมเนาะก็นะครับส่วนต่อไปนะครับ เห็นคนดูเม้นต์กันมาเยอะนะครับ เรื่องวิธีการใส่ Code นะครับอ่ะวิธีการใส่ Code บางคนจะใส่ไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะนี่ครับมันจะมี Code ใหม่ด้วยนะเดี๋ยวใส่ Code ใหม่ให้ดูครับแต่เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีใส่ใส่อ่าใส่ Code ก่อนนะครับ ก็คือเนี่ยเขาจะเขียนไว้เลยว่าให้ like like เกมนะครับ แล้วก็จอยกลุ่มนะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ ว่าเป็นยังไงอ่ะอย่างแรกนะครับคนดูอย่างแรกนะครับ พอเราอยู่หน้าเกมนะครับอ่ะนี้มีปุ่มให้กดไลค์ก็กดไลค์นะครับแต่จริงนะครับไม่จำเป็นนะครับ ไม่จำเป็นต้องกดไลค์เนาะก็เราสามารถนะครับ ถ้าเป็นในคอมนะครับ มันจะมีชื่อกลุ่มอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมเดี๋ยวผมซูม ซูมให้ดูแล้วกันนะครับอ่ะซูมเห็นไหมครับ มันจะมีชื่อกลุ่มอยู่ข้างล่างครับคำว่า buy current นะก็กดเข้าไปนะครับเนาะ พอเราเข้าไปปุ๊บนะครับ มา มาหน้านี้นะครับ มันจะมีปุ่มจอยนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงเมาส์ผม อยู่ตรงที่ผมวงวงเมาส์ให้เลยนะครับ ก็กดจอยกลุ่มนะครับ แล้วก็ถ้ามันมี verify นะครับ ก็ verify ไปนะครับผมเนาะ แต่อันนี้คือมัน อันนี้คือผมอยู่ในกลุ่มอยู่แล้วนะครับ ก็เลยไม่จำเป็นต้องต้องมันเลยไม่มีปุ่มขึ้นนะครับ ก็ก็จอยกลุ่มนะครับ แค่นั้นเลยนะครับผม อ่ะส่วนต่อไปนะครับ Code ใหม่นะครับ ที่มาสอง Code ซึ่งแจกเยอะมากเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ Code แรกนะครับ สี่จุดห้า เค M Light นะครับ ใส่ไปปุ๊บนี่ครับได้ สิบห้า Lucky Spin Style แล้วก็ สิบห้า Lucky อ่า สไตล์อ่า Spin Zone นั่นเองนะครับผมเนาะ อ่ะ อีก Code นะครับ ชื่อ Summer Fix นั่นเองนะครับเนาะ ปุ๊บใส่ไปครับ สิบ Lucky Spin สิบ Lucky Zone Spin นั่นเองนะครับผม เยอะมากๆครับ รวมๆทั้งหมดประมาณ ยี่สิบห้า Lucky Spin Style กับ ยี่สิบห้า Lucky Spin Zone นั่นเองนะครับผมเนาะ โอเค เดี๋ยวไปในส่วนของ patch note กันดีกว่านะครับ patch note ผมอาจจะไปไวหน่อยเนาะ คลิปนี้อาจจะไม่ยาวมากนะครับเนาะ อ่ะนะครับ patch note นะครับเนี่ยครับ patch note นะครับ Summer of Fix นะครับโวหนึ่งนะครับ นั่นก็คือการ rebalance ต่างๆบาบานะครับ อ่ะ อย่างแรกนะครับที่เราเห็นได้ชัดเจนเลยก็คือ อ่าโคโลนะครับ อ่ะโคโลนะครับ สไตล์โคโลนั่นเองครับ ก็คือสไตล์นี้นะครับ สไตล์นี้สไตล์โคโลสไตล์นี้นะครับ ก็คือตอนนี้นะครับ skill skill ยิงครับที่ที่ผมเคยรีวิวคลิปก่อนนะครับ คนดูหลายคนน่าจะจำได้อยู่นะครับ skill กินอ่ากินนะผมให้ดูนะครับ ตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวกลับไปในส่วนเดี๋ยวอ่านอ่านก่อนแล้วกันนะครับ อ่านก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยกลับไปนะครับ นั่นก็คือ skill กินเนี่ยหรือ skill ยิงเนี่ยจะไม่สามารถอ่าไม่สามารถไม่ไม่ใช่ไม่สามารถสิขออภัยด้วยนะครับ ก็คือตอนนี้ไม่สามารถใช้งานได้แล้ว ถ้าไม่เปิด Awakening นะครับ แล้วก็อยู่ใน Chaos Mode นั่นเองนะครับผมเนาะก็ต่อไปนะครับอ่า skill green นะครับ Half Court เปอร์เซ็นต์ change เป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือ มันก็ buff มานั่นแหละนะครับ ก็คือเปอร์เซ็นต์ลงมากขึ้น แต่ว่าการที่เราจะใช้สกิล Green ได้อะคือต้องอยู่ใน Awakening แล้วก็ต้องอยู่ใน Chaos Mode ด้วยนะครับเนาะอ่ะแล้วก็สกิลสุดท้ายนะครับ Creator Dribble นะครับก็คืออ่าการ dive นะครับ dive ครั้งที่สองนะครับจะไม่ stun แล้วนะครับ แล้วก็ ยี่สิบ แล้วก็สั้นลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูในเกมดีกว่านะครับอ่ะแนวโคโลนะครับ เนาะอันนี้อ่ะเราลงไปในเกมนะครับ อืม อ่ะสกิล Creator Dribble คลิปก่อนก็คือมันยาวมากอ่ะตอนนี้ผมครึ่งสนามแล้วกันนะผมใช้ปุ๊บ ปุ๊บ อ่ะก็คือก็สั้นลงนะครับเนาะก็ประมาณประมาณครึ่งสนาม แต่มันก็ยังไกลอยู่ดีนะครับผมว่า มันก็ยังโกงอยู่ดี แต่ว่ามันมันจะไม่ล้มแล้วนะครับ รอบสองนะครับนะต่อไปก็เป็น อ่าสกิล Green นะครับนะครับสกิล Green ก็ไม่สามารถเอ่อใช้ได้นะเห็นไหมมันขึ้นขึ้นอยู่ว่า must in chaos mode to use ก็คือ ไม่มีประโยชน์ละตอนเนี้ยคือถ้าถ้าจะใช้ใช้สกิล V ตอนเนี้ยก็คือต้องต้องแบบว่าใช้แบบแย่งบอลเพื่อนนะครับเนาะให้เพื่อนบังคับส่งบอลให้เรานั่นเองนะครับเนาะอ่ะสกิล Green ตอนนี้ก็คือต้องต้องเปิด Awakening นะครับแล้วก็กดปุ่ม B นะครับที่มันเป็น Chaos Mode อะโหมดข้างนั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวรอผมได้ Awakening ก่อนนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะว่าเป็นยังไงนะครับผมเนาะ โอเคนะครับอ่ะอาจจะไม่มีให้คนดูดูนะครับอ่ะเดี๋ยวไปในส่วนของ สไตล์ที่สองกันนะครับ นั่นก็คือ สไตล์อ่าแทดลิสนะครับแทดลิส ก็โดน nerf มานะครับโดน nerf เหมือนกันก็คือสกิล snap นะครับตอนนี้ต้องถือบอลเท่านั้นนะครับเนาะแล้วก็ระยะการล้มระยะ เอ วี ลดลดลงนะครับ แล้วก็ Color Strike นะครับก็คือระยะสั้นลงครับ แต่ว่าจะเร็วขึ้นเอาจริงผมว่าอันเนี้ย ก็ยังโกงเหมือนเดิมนะครับเนาะอ่ะ เดี๋ยวไปดูกันในเกมเลยนะครับผมนะอ่ะ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับอ่ะทาติสนะครับอ่ะลงไปเลยในสนามนะครับ อ่ะนะครับ snap นะครับเดี๋ยวผมนะครับใช้ไม่ถือบอลใช่ไหมตอนนี้ไม่ถือบอลใช้ไม่ได้แล้วนะครับเนาะต้องถือบอลใช้นะครับ เดี๋ยวมาดูวงก่อนว่าเล็กลงไหม อืมวงดูไม่เล็กลงนะครับ แต่ว่าระยะเหยียบน่าจะน่าน่าจะเล็กลงนะครับเนาะอ่ะ ส่วน Color Strike ก็เขาบอกว่าสั้นลงนะครับ อ่ะสั้นลงแต่ไวขึ้น ผมว่าผมว่าเนี่ยมันไม่ nerf ผมว่าไอ้ Color Strike อ่ะมันเร็วอ่ะ ผมว่ามันโกงนะครับ เพราะว่า แบบคนอยู่ข้างหน้าเงี้ยโดนกดสกิล V Color Strike ใส่เงี้ยมันก็จบเลยนะคนดูมันก็โดนแย่งเลยนะเพราะว่าสกิลมันแย่งร้อยนะครับเลี้ยงอยู่ก็โดนแย่ง นะครับผมมันมันมันก็เลยโกงนะครับ ตอนนี้เนาะอ่ะ เดี๋ยวไปในส่วนของ bug fix กันเลยนะครับเนาะ bug fix อาจจะไปไวหน่อยนะครับ ข้อมูลไม่เยอะมากนั่นเองนะครับอ่ะ bug fix นะครับ bug fix นี่อย่างแรกเลยนะครับ อย่างแรกที่เราเห็นกันนะครับ นั่นก็คือ ping นะครับ lag spike แล้วก็แบบกล้อง ปั่นป่วนอะไรพวกนี้พวกพวก bug ของเรื่องอ่าเรื่อง ping สูง เรื่อง lag เรื่องกล้องมันหลอนกล้องมันเอออะไรอย่างนี้ก็แก้แล้วนั่นเองนะครับผมเนาะ ก็แก้แก้เฉยๆนะครับ มันก็ไม่หายร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก อันนี้ผมรู้อยู่นะครับเนาะ แล้วก็ perfect perfect blink นะครับ สกิลสกิล blink นะครับ สกิลบล็อกของ perfection นะครับ ก็คือเหมือนบั๊กเลยนะครับ ใช้ emote อะไรสักอย่างนะครับ emote อ่าของ Basketball God Car รถนะครับ ใช้ emote รถนะครับ ก็คือจะ teleport ไปนอก map อันนี้บั๊กนี้น่าจะไม่ไม่ไม่เคยเป็นนะครับ แต่ผมก็จะพยายามอ่านให้หมดนะครับเนาะ ต่อไปนะครับ Street Dribble นะครับ แล้วก็ Dribble Pass no longer leave ability highlight enable อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่เป็นของโกนะครับ น่าจะเป็นสกิลเลี้ยงหรือเปล่า เลี้ยงแล้วส่งของมันอ่ะ ผมไม่รู้ว่าไอ้คำว่าไฮไลท์นี่คือยังไงนะครับ แต่ว่าก็แก้บั๊กของมันไปนะครับ Water Balloon Emote นะครับ บั๊กอาจจะไปทันพาร์ทครับ ก็ก็แก้แล้วนะครับ Extra Luck Marker Green Dot ก็คือจะอะไรนะ จะอยู่จะอยู่ถูกจุดนะครับไหน อยู่ถูกจุดก็คือสมมุติเราเลือกกับเลือกเออเดี๋ยวผมย้ายกล้องก่อนนะครับเนี่ยเลือกการันตีเนี่ยไหมผมเลือกปุ๊บมันก็จะขึ้นอยู่นะครับนะครับ ก็จะขึ้นตลอดแบบขึ้นถูกที่นะครับไม่บั๊กไม่หลอนอะไรกันเห็นไหมอ่ะก็จะขึ้นถูกที่นะครับน่าจะน่าจะประมาณนี้แหละที่ที่เกมหมายถึงนะครับผมเนาะอ่ะส่วนต่อไปนะครับ ส่วนต่อไปจะเป็นนะครับอ่ะบอลจะไม่สุ่มลงพื้นนะครับ ใน rank สองสองอีกแล้วนะครับ ก็คือมันจะแบบอยู่ๆบอลจะหล่นลงพื้นอะไรอย่างนั้นอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่า มันบั๊กยังไงนะเพราะผมไม่เล่น rank เลยนะครับ อันนี้ผมอ่านเลยนะก็ขออภัยด้วยนะย้อนย้อนไปก่อนนะก็คือ Locker League will not really clean up after join the map นะครับ อันนี้น่าจะยังไงดี น่าจะเรื่องไอ้ตรง inventory ตรงแต่งตัวนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าหมายถึงยังไงนะครับเนาะก็ you can reopen the shop from เอ็น พี ซี after closing it อ๋อ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ อันนี้ก็เป็นวิ่งเข้าออกตรง เอ็น พี ซี ซื้ออ่าซื้อของนะครับ อันนี้อาจจะอาจจะไม่มีให้ดูนะ อาจจะไปไวหน่อยนะว่าคลิปคลิปเริ่มยาวแล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นแค่ buff buff nerf แล้วแก้บั๊กไม่ไม่กี่อย่างเองนะครับ ไม่ไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่นั่นเองนะครับผมอ่ะแล้วก็อืมนะครับเนี่ย passing should be more available overall digital game where you need to pass to your teammate ก็คือเหมือนจะปรับอ่าการส่งนะครับ อันนี้ขออนุญาตเอาไปแปลนะครับผมว่าแปลว่ายังไงนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้เก่งอังกฤษขนาดนั้นเนาะโอเคครับเท่าที่ไปแปลมาก็น่าจะแก้เรื่องการส่งบอลนะครับให้ให้มันมีประโยชน์มากขึ้นหรืออะไรผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะว่าอ่ามันก็แปลไม่ตรงหรอกเนาะ Google Translate นะครับ ChatGPT อะไรอย่างงี้แปลไม่ตรงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับก็คือเพิ่ม delay นะครับในการ join match นั่นเองนะครับเนาะก็คือนั่นแหละก็คือการแบบกด return to lobby แล้วกดลงฝั่งตรงข้ามอะไรเงี้ยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอะไรเงี้ยมันมันแก้แล้วนะครับ ให้มันมี cooldown นะครับตอนนี้อ่ะต่อไปนะครับอ่าสกิลของเอดนะครับสกิล instinct dash หรือสกิลวิ่งไปหาบอลนั่นแหละพุ่งไปหาบอลนั่นแหละ แล้วก็ on someone using อ๋อก็คือแบบพุ่งไปหาคนที่ใช้สกิล green ของโคโลนะครับ จะทำให้บอลมันเอ๋ออ๋อเมื่อก่อนมันเป็นบั๊กนะครับอันนี้ก็แก้แล้วนะก็ดีไปนะครับเนาะส่วนต่อไปนะครับเป็นอ่า Self Oop นะครับ skill ของ star นะครับ skill Self Oop ให้มันปาบอลอัดแป้นแล้วก็ dunk นะครับ อันนี้ก็ rework ใหม่นะครับทำให้มันทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับเนาะ ต่อไปการส่งนะครับ To other side no longer just throw the ball on the ground อ๋อก็คือ อ๋อ เมื่อก่อนครับส่งบอลข้ามฝั่งนะครับ มันจะยังไงดี ส่งบอลแล้วมันจะกระดอนพื้นนะครับ เราค่อยส่งนะอันนี้น่าเป็น bug เฉยๆมันน่าจะแก้แล้วนั่นเองนะครับผม แล้วก็ The ball is no longer clipped to the ground during the pre-match cutscene ก็คือ ก่อนแมตช์เริ่มนะครับ มันจะมีบอลแบบว่าหยุดหล่นลงพื้นของใครสักฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือแก้ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือต้องมาจัมบอลปกติแล้วนะครับเนาะ แล้วก็ ต่อไปนะครับใน สองสอง นะครับ สองสอง ก็แก้บั๊กกล้องแล้วบาบานะครับ แล้วก็ เซิร์ฟเวอร์นะครับจะไม่ล็อกอีกแล้วนะครับ เป็นบั๊กอะไรของอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมผมไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับบั๊กพวกนี้เนาะก็เป็นบั๊กที่คนส่วนน้อยน่าจะเจอแล้วกันเนาะอ่ะ ต่อไปนะก็บั๊กเรื่อง Street Dribble นะครับ Opponent Get Chop Soft Soft Lock นะนั่นคือน่ามันเรื่องบั๊กเดินไม่ได้อะไรอย่างนี้นะครับผมอ่ะ ต่อไปนะครับก็ change นะครับที่เปลี่ยนก็ไม่ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คือเรื่อง อ่าเดี๋ยวผมอ่านก่อนนะเรื่อง anti cheat outdoor map นะครับ อ่าน map ที่ถูกต้องนะครับ S อ่าใส่ subtitle ไอ้ sound effect นะครับ แล้วก็ color awakening missing white line and subtitle อะไรก็น่าจะประมาณนี้เนาะโอเคนะครับ ก็น่าจะเท่านี้แหละครับคลิปนี้เนาะก็สำหรับใครนะครับนะที่ลืมดูต้นคลิปนะครับ ก็มาท้ายคลิปนะครับ ก็อย่าลืมนะครับมี Code ใหม่นะครับสอง Code ตรงนี้เลยนะครับเนาะก็อย่าลืมไปใส่กันนะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับคลิปนี้นะครับ ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องของ Skythunderz ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่เข้ามารับชม